หยุดฟังตรงนี้สักครู่ เพราะเช้าวันนี้อาจเป็นเช้าที่เปลี่ยนทั้งชะตาชีวิตของคุณ หลายคนไม่รู้ว่า วินาทีแรกหลังตื่นนอน คือวินาทีที่กรรมใหม่เริ่มถูกเขียนขึ้น ถ้าเช้านี้คุณเริ่มต้นผิด ทั้งวันอาจหนักโดยไม่รู้สาเหตุ แต่ถ้าเช้านี้คุณเริ่มต้นถูก แม้ปัญหาจะยังอยู่ ชีวิตจะไม่พัง และสิ่งที่กำลังจะได้ยินต่อจากนี้ อาจเป็นเหตุเล็กๆ ที่ค่อยๆ เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณไปตลอดกาล เจริญพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ ก่อนที่คุณจะเริ่มวันใหม่ ก่อนที่เสียงโลกจะดังขึ้นรอบตัว ขอให้คุณหยุดฟังตรงนี้สักครู่ เพราะบางสิ่งที่กำลังจะได้ยิน อาจไม่เปลี่ยนแค่เช้านี้ แต่อาจเปลี่ยนทั้งชะตาชีวิตของคุณ หลายคนคิดว่า บุญยามเช้าเป็นเพียงพิธีกรรมเล็กๆ เป็นแค่การไหว้พระ ใส่บาตร หรือพนมมือสวดมนต์ แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า บุญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การกระทำภายนอก แต่อยู่ที่เจตนาในใจ เพราะใจในวินาทีแรกที่ตื่น คือใจที่บริสุทธิ์ที่สุดของวัน ยังไม่ถูกโลกทำให้ฟุ้ง ยังไม่ถูกอารมณ์ทำให้หนัก ถ้าในวินาทีนั้น ใจคุณเลือกเมตตา เลือกให้อภัย เลือกอ่อนโยนกับตัวเองและผู้อื่น นั่นแหละคือบุญที่มีกำลังมากที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม หมายความว่าสิ่งที่กำหนดชีวิตเราไม่ใช่โชคชะตา แต่คือเจตนาที่เกิดในใจซ้ำๆ ถ้าเช้านี้ใจคุณเริ่มต้นด้วยเมตตา ทั้งวันการพูดจะอ่อนโยนขึ้น การคิดจะรอบคอบขึ้น การตัดสินใจจะไม่พลาดง่ายๆ และกรรมดีเหล่านี้จะค่อยๆ เปลี่ยนเส้นทางชีวิตโดยที่คุณไม่รู้ตัว บุญยามเช้าจึงไม่ได้เปลี่ยนแค่วันนี้ แต่กำลังเปลี่ยนทิศทางของชะตา จากร้ายให้เบาลง จากหนักให้คลี่คลาย จากมืดให้มีแสง ขอให้ในเช้านี้ ก่อนที่คุณจะออกไปเผชิญโลก คุณได้มอบเมตตาหนึ่งดวงใจให้กับตัวเอง ให้กับคนรอบข้าง และให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะเมื่อใจเริ่มด้วยความดี กรรมดีจะเดินนำหน้า และชะตาชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่งดงาม อย่างที่คุณอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน ในพระพุทธศาสนา การทำบุญไม่ได้เริ่มที่มือ แต่เริ่มที่ใจ เพราะถ้าใจยังขุ่นแม้จะใส่บาตรเต็มสองมือ บุญก็ได้เพียงครึ่งเดียว แต่ถ้าใจบริสุทธิ์ แม้เพียงยกมือไหว้ด้วยความเคารพแท้จริง บุญก็เต็มเปี่ยมในทันที หลายคนตื่นเช้ามาพร้อมความกังวล คิดถึงหนี้ คิดถึงงาน คิดถึงปัญหา ใจจึงเริ่มวันด้วยความหนัก และเมื่อใจหนักคำพูดก็หนัก การกระทำก็หนัก ชีวิตทั้งวันจึงเหมือนแบกของที่ไม่จำเป็นไว้บนบ่า แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์ทั้งหลายเริ่มต้นที่ความคิดและดับได้ด้วยสติ ถ้าเช้านี้คุณรู้เท่าทันความคิดแรก แล้ววางมันลงอย่างอ่อนโยน นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมที่ลึกที่สุดอย่างหนึ่ง การแผ่เมตตาในยามเช้าไม่ใช่แค่การท่องบท แต่คือการฝึกใจให้พ้นจากความคับแคบ จากความโกรธ จากความอิจฉา เพราะเมื่อใจไม่เบียดเบียนใคร ใจก็จะไม่ถูกใครเบียดเบียนง่ายๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดมีเมตตาเป็นที่อยู่ ผู้นั้นย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ หมายความว่า คนที่เริ่มวันด้วยเมตตา มักจะพบผู้คนที่เมตตากลับโดยไม่รู้เหตุผล บางคนอาจไม่รู้ตัวว่า วันที่ผ่านมาชีวิตรอดมาได้เพราะอะไร แต่ในความจริงอาจเป็นเพราะเช้าวันใดวันหนึ่งในอดีต คุณเคยตั้งจิตดีไว้หนึ่งครั้ง และกรรมนั้นกำลังตามมาคุ้มครองคุณในวันนี้ บุญจึงไม่ใช่เรื่องลี้ลับ ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือกฎของเหตุและผลที่ทำงานอย่างเงียบงันในทุกลมหายใจ ถ้าเช้านี้คุณเลือกเริ่มวันด้วยสติ ด้วยเมตตา ด้วยความไม่ประมาท คุณกำลังวางเหตุแห่งความสงบ ความปลอดภัย และความเจริญให้กับชีวิตในระยะยาว และเมื่อเหตุถูกต้อง ผลย่อมไม่ผิดทาง แม้วันนี้ยังไม่เห็นผลชัด แต่เส้นทางชีวิตได้ถูกปรับทิศไปแล้วอย่างแน่นอน ในความเป็นจริง ชะตาชีวิตของคนเราไม่ได้เปลี่ยนด้วยเหตุการณ์ใหญ่โต แต่เปลี่ยนด้วยความเคยชินของใจที่เราทำซ้ำๆทุกวัน โดยเฉพาะในยามเช้า ซึ่งเป็นเวลาที่จิตยังอ่อนโยน และรับการปลูกฝังได้ง่ายที่สุด ถ้าในทุกเช้า ใจคุณเริ่มต้นด้วยความฟุ้งซ่าน ด้วยความกลัว ด้วยความไม่พอใจในชีวิต ใจจะค่อยๆ สร้างร่องรอยของทุกข์ไว้ในจิตใต้สำนึก และร่องรอยนั้นจะกลายเป็นนิสัย เป็นอุปนิสัย และกลายเป็นชะตาที่คุณต้องเดินตาม แต่ถ้าในทุกเช้า คุณค่อยๆ ฝึกให้ใจหยุดนิ่งสักครู่ หายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างรู้ตัว แล้วตั้งจิตแผ่เมตตาอย่างจริงใจ ใจจะเริ่มสร้างร่องรอยใหม่ เป็นร่องรอยของความสงบ ความไว้วางใจในชีวิต และความอ่อนโยนต่อโลก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ แต่จิตที่ไม่ได้ฝึกย่อมนำทุกข์มาให้ และการฝึกจิตที่ง่ายที่สุดไม่ได้เริ่มในวัด แต่เริ่มที่เตียงนอนในวินาทีแรกที่คุณลืมตา ในวินาทีนั้น คุณอาจยังไม่ต้องสวดบทใดยาวๆ ยังไม่ต้องขอพรใดๆ เพียงแค่ตั้งใจว่า วันนี้ขอไม่เบียดเบียนใคร วันนี้ขอพูดแต่คำที่ไม่ทำร้ายใคร วันนี้ขอรักษาใจให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ เท่านี้คุณก็ได้ทำบุญก้อนใหญ่กับชีวิตแล้ว หลายคนเฝ้าถามว่าทำไมชีวิตจึงไม่เปลี่ยนสักที ทั้งที่ทำบุญมาก ไหว้พระบ่อย แต่ลืมไปว่าใจในชีวิตประจำวันยังเต็มไปด้วยความโกรธ ความอิจฉา และความดูถูกตัวเอง บุญภายนอกจะส่งผลได้เต็มที่ก็ต่อเมื่อบุญภายในคือใจที่สะอาด ใจที่เมตตา และใจที่มีสติได้ถูกสร้างขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเช้านี้คุณเริ่มวันด้วยใจที่เบากว่าเมื่อวานสักเล็กน้อย นั่นคือสัญญาณว่าชะตาของคุณกำลังค่อยๆเปลี่ยนไปแล้ว แม้จะยังมองไม่เห็นด้วยตา แต่กรรมดีกำลังเริ่มทำงานอย่างเงียบงัน และเมื่อกรรมดีทำงาน ชีวิตจะเริ่มมีเรื่องบังเอิญที่ดีขึ้น ผู้คนจะอ่อนโยนกับคุณมากขึ้น โอกาสจะเริ่มเปิดในเวลาที่เหมาะสม ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะฟ้าสงสาร แต่เพราะใจของคุณได้เปลี่ยนเหตุแห่งชีวิตไปแล้ว
ในคำสอนของพระพุทธเจ้า กรรมเก่าไม่ได้มีอำนาจเหนือชีวิตตลอดไป ถ้ากรรมใหม่ถูกสร้างขึ้นด้วยปัญญา เพราะกรรมเก่าเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่หว่านไว้แล้ว แต่กรรมใหม่คือการเลือกว่าจะรดน้ำเมล็ดใดในวันนี้ ถ้าเช้านี้คุณรดน้ำด้วยความโกรธ ความท้อแท้ และความสิ้นหวัง เมล็ดแห่งทุกข์ก็จะงอกงามขึ้นอีกครั้ง แต่ถ้าเช้านี้คุณรดน้ำด้วยเมตตา ด้วยสติ และด้วยความไม่ประมาท เมล็ดแห่งความดีจะค่อยๆงอกขึ้นแทนที่ หลายคนเข้าใจผิดว่า ชะตาเป็นสิ่งที่ฟ้าลิขิตเปลี่ยนไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนชัดเจนว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยดาว ด้วยดวง หรือด้วยคำทำนาย แต่ถูกกำหนดด้วยการกระทำทางกาย วาจา และใจในปัจจุบันขณะ การแผ่เมตตายามเช้าจึงไม่ใช่พิธีกรรมแก้ดวง แต่คือการฝึกใจให้พ้นจากอำนาจของกรรมชั่วเก่าๆ เพราะเมื่อใจไม่คิดร้าย กายย่อมไม่ทำร้าย วาจาย่อมไม่ทำลาย และวงจรของทุกข์จะค่อยๆถูกตัดลงทีละน้อย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดชนะตนเองได้ ผู้นั้นย่อมชนะศัตรูทั้งปวง และศัตรูที่ร้ายแรงที่สุดไม่ใช่คนอื่น แต่คือความหลง ความโกรธ และความกลัวที่เกิดขึ้นในใจเราเองทุกเช้า ถ้าเช้านี้คุณเริ่มต้นด้วยการรู้ทันอารมณ์แรก แล้วไม่ปล่อยให้มันลากคุณไปทั้งวัน นั่นคือชัยชนะเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เพราะชัยชนะเช่นนี้จะสะสมเป็นพลังที่ค่อยๆเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณโดยไม่รู้ตัว บางคนอาจไม่เคยสังเกตว่า วันที่ชีวิตเริ่มดีขึ้นจริงๆ ไม่ได้เริ่มจากวันที่ได้เงินมาก หรือได้ตำแหน่งใหญ่ แต่เริ่มจากวันที่ใจหยุดทำร้ายตัวเองในตอนเช้า และเริ่มให้อภัยโลกได้มากขึ้นวันละนิด บุญยามเช้าจึงไม่ใช่เรื่องของจำนวน ไม่ใช่เรื่องของทรัพย์ แต่เป็นเรื่องของการหยุดสร้างเหตุแห่งทุกข์ใหม่ และเริ่มสร้างเหตุแห่งความสงบอย่างต่อเนื่อง ถ้าเช้านี้คุณกำลังฟังอยู่ด้วยใจที่นิ่งขึ้นกว่าวันก่อนสักเล็กน้อย นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลของเหตุที่คุณกำลังสร้างอยู่ในขณะนี้เอง ในที่สุดเมื่อใจเริ่มเห็นตามความเป็นจริง เราจะค่อยๆเข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้พังเพราะโชค และไม่ได้รอดเพราะฟ้า แต่พังหรือรอด เพราะสิ่งที่เรายอมให้เกิดในใจซ้ำๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า โลกทั้งโลกมีใจเป็นผู้นำ มีใจเป็นใหญ่ และมีใจเป็นผู้สร้าง หมายความว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับชีวิต ล้วนเริ่มต้นจากใจทั้งสิ้น ถ้าในทุกเช้า ใจคุณยังเริ่มต้นด้วยความโทษตัวเอง โทษคนอื่น โทษโชคชะตา ใจจะค่อยๆ สร้างโลกที่คับแคบให้คุณอยู่ และโลกใบนั้นจะบีบหัวใจคุณลงทีละน้อย แต่ถ้าในทุกเช้าคุณเริ่มต้นด้วยการยอมรับความจริงอย่างอ่อนโยน ว่าชีวิตมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกัน และไม่มีใครหนีพ้นความไม่แน่นอนได้ ใจจะเริ่มวางอาวุธลง และเริ่มอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น การทำบุญยามเช้าในความหมายลึกที่สุด จึงไม่ใช่การขอให้ชีวิตดี แต่คือการฝึกใจให้พร้อมรับทุกอย่างด้วยปัญญา เพราะคนที่มีปัญญาไม่ว่าชีวิตจะให้บทเรียนแบบใด เขาจะไม่แตกหักง่าย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีสติย่อมไม่ประมาท และผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตายจากความดี หมายความว่าคนที่ระลึกได้ในทุกเช้าว่าชีวิตนี้สั้นนัก จะไม่ใช้วันนั้นอย่างเลินเล่อ ถ้าเช้านี้คุณระลึกได้ว่า วันนี้อาจเป็นวันที่มีค่ามากกว่าที่คิด คุณจะพูดน้อยลง โกรธยากขึ้น และเห็นค่าของสิ่งเล็กๆ รอบตัวมากขึ้น และเมื่อใจเริ่มเห็นคุณค่าของปัจจุบัน ใจจะค่อยๆ คลายความเร่งรีบ คลายความดิ้นรน และเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้อยู่ปลายทาง แต่อยู่ในวิธีที่เราเดินในแต่ละเช้า บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อเปลี่ยนโลก แต่ลืมเปลี่ยนใจตนเอง จนสุดท้ายโลกก็ยังเหมือนเดิม และใจก็ยังทุกข์เหมือนเดิม แต่คนที่ค่อยๆ เปลี่ยนใจตนเองในยามเช้า แม้โลกจะยังวุ่นวาย ใจก็จะค่อยๆ เป็นที่พึ่งของตนเองได้มากขึ้นทุกวัน และเมื่อใจเป็นที่พึ่งได้ ชะตาชีวิตจะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นเพียงเส้นทางที่เราสามารถเดินด้วยสติ ด้วยเมตตา และด้วยปัญญา ในที่สุดเมื่อเราเดินทางมาถึงตรงนี้ ใจของคุณอาจเริ่มเข้าใจแล้วว่า บุญยามเช้าไม่ได้มีไว้เพื่อเปลี่ยนโลกภายนอก แต่มีไว้เพื่อเปลี่ยนโลกภายในของเราเอง เพราะเมื่อโลกภายในสงบ โลกภายนอกจะค่อยๆอ่อนแรงลง เมื่อใจไม่สร้างศัตรู ชีวิตก็จะไม่ต้องสู้หนักเกินจำเป็น และเมื่อใจมีเมตตาเป็นที่ตั้ง ชะตาชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนทิศไปในทางที่ปลอดภัยกว่าเดิม พระพุทธเจ้าทรงสรุปคำสอนทั้งหมดไว้สั้นๆว่า ไม่ทำชั่ว ทำแต่ความดี ทำจิตให้ผ่องใส และบุญยามเช้าก็คือการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยหลักธรรม3ข้อนี้อย่างเรียบง่ายที่สุด ถ้าในเช้าวันนี้คุณได้ไม่ทำร้ายใครด้วยคำพูด ได้ไม่คิดร้ายต่อใครในใจ และได้รักษาใจให้สะอาดขึ้นกว่าวันก่อนสักเล็กน้อย นั่นคือบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการถวายทรัพย์ใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะบุญเช่นนี้จะไม่หมดไปกับกาลเวลา แต่จะค่อยๆสะสมเป็นพลัง ที่คุ้มครองคุณในวันที่อ่อนแอนำทางคุณในวันที่หลงทาง และประคองคุณในวันที่ชีวิตหนักเกินจะรับไหว และหากตั้งแต่นี้ไป คุณยังคงรักษานิสัยเล็กๆ นี้ไว้ทุกเช้า คือการเริ่มวันด้วยสติ ด้วยเมตตา และด้วยความไม่ประมาท ไม่ช้าก็เร็ว คุณจะเริ่มเห็นว่า ปัญหาหลายอย่างในชีวิตเบาลงโดยที่ไม่ได้หายไป ศัตรูหลายคนหายไปโดยที่คุณไม่ได้ต่อสู้ และความทุกข์หลายก้อนคลายลงโดยที่คุณไม่ได้ฝืนอะไรเลย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์จากฟ้า แต่คือผลของเหตุที่คุณได้สร้างขึ้นด้วยตัวเอง ในทุกเช้าที่คุณเลือกเริ่มต้นวันด้วยใจที่ถูกทาง ขอให้จากเช้านี้เป็นต้นไป ทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมา ใจของคุณจะมีที่พึ่ง มีแสงนำทาง และมีเมตตาเป็นเกราะคุ้มกัน ขอให้กรรมดีที่คุณได้สร้างไว้ส่งผลให้ชีวิตคุณพบแต่ทางออก พบแต่ผู้เกื้อหนุน และพบแต่สติปัญญาในยามคับขัน ขอให้คุณมีความสุข มีความสงบ มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม และค่อยๆเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ตามรอยคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญพร และขออนุโมทนาบุญกับคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้เริ่มต้นเช้าวันนี้ ด้วยการสร้างเหตุแห่งชีวิตที่งดงามให้กับตนเอง สาธุ สาธุ